ว้าสวัสดี เอฟ ซี ช่องลุงแปะสุดยอดครีเอเตอร์วันนี้เราจะมา มาทำอาหารเช้าง่ายๆเพื่อเพิ่มพลังให้ลูกๆเราก่อนไปโรงเรียนกัน
พี่แป๊ะ แต่ฉันว่า คนดูอ่ะน่าจะตกใจอยู่นะ ดูห้องนั่งเล่นบ้านเราสิ นี่มันเหมือน คาเฟ่แฟนตาซี มากกว่าบ้านคนซะอีก
ปกติผมว่าแปลกกว่านั้นอีก
พ่อหนูจะไปโรงเรียนสายแล้วเนี่ยพ่อ
เออ ลืมไปเลยอ่ะแต่เนี่ย เอฟ ซี เขาขอให้เราทำอาหารเช้าก่อนนะมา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 ช่วยกันทำเร็ว
โฮป ดาว รีบกินก่อนสิลูกจะสายแล้วเนี่ย
ครับครับครับ พ่อ พ่อหยุดไลฟ์ก่อนไม่ได้หรอผมกินข้าวอยู่ผมอยากติดกล้อง
อืมเนี่ย คนกำลังเข้ามาดูเพียบเลยพ่อกำลังดังแล้วนะลูก
พ่อหนูวาดรูปพ่อเป็นไงเท่ไหม
เอาไว้ก่อนลูก สวัสดีครับทุกคน ที่กำลังเพิ่งเข้ามานะครับ นี่ กำลังทานอาหารเช้ากัน นี่กินน่าอร่อยนะ อือหือสุดยอด เอ่อได้ไง เดี๋ยวขอตัวไปส่งลูกๆกันนะบ๊ายบายไว้เจอกันใหม่ขอบคุณครับ เร็วๆเร็วๆตายแล้วเนี่ย
วุ่นวายแต่เช้าเลยนะคะ พ่อครีเอเตอร์
อืม ถ้าเกิดดังเนี่ยจะได้มีเงินมาเลี้ยงครอบครัวไง อืม
คนมันจะดังไปถึงไหน มันไม่สำคัญเท่าความอบอุ่นในครอบครัว เข้าใจไหมลูก
แหมพ่อคำคมแต่เช้าเลยนะเร็วเร็วอุ้ยตายแล้วเร็วเร็วเร็วไปเถอะไปเร็ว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 ตายแล้วเร็ว ไปก่อนนะพ่อ
ครับ
แม่ที่โรงเรียนอ่ะมีประกวดทำคลิปสั้นแม่ช่วยหนูหน่อยได้ไหม
หืม ต้องทำคลิปเหรอ ลองคุยกับพ่อเขาดูนะพ่อเขาเก่งเรื่องนี้
แต่ พ่อเขาไม่ค่อยมีเวลาดูหนูเลยอะ
<laughs> ดาว พ่อก็เอาแต่ไลฟ์สดอะ ดาวอย่าหวังเลย
พูดแบบนี้ได้ยังไงฮะ ที่พ่อทำทุกวันเนี่ยก็เพื่อครอบครัวแล้วนะ
แป๊ะใจเย็นๆก่อนสิคะเดี๋ยวเราก็ชนกันพอดีอ่ะ
พ่อทำเพื่อครอบครัว แต่ว่าเราคุยกันจริงจังครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ ผมยังจำไม่ได้เลย
สวัสดีทุกคน วันนี้ลุงแป๊ะจะพามาดู บรรยากาศสบายๆของครอบครัวลุงแป๊ะตอนเย็นๆนะครับ
พ่อ พ่อพอได้แล้ว ผมโดนเรียกผู้ปกครองที่โรงเรียน พ่อเคยรู้บ้างปะ เคยสนใจกันบ้างไหมอ่ะ
โดนเมื่อไหร่อะแล้ว ทำไมไม่บอกพ่อก่อน
พูดไปพ่อจะฟังเหรอ ผมอธิบายอะไรไปพ่อฟังเหรอพ่อเอาแต่ไลฟ์สดไลฟ์สดเนี่ย
พ่อก็ไม่เคยดูผลงานหนูเลยอะ หนูทำภาพวาดให้พ่อ หนูอยากให้พ่อช่วยทำคลิป แต่พ่อก็เมินหนูตลอดอะ
พี่แป๊ะ ก่อนที่ ครอบครัวจะพังไปมากกว่านี้อ่ะ เราต้องคุยกันนะ
พูดกันดีๆลูก ไม่ใช่พูดผ่านจอมือถือ พูดกันที่ใจลูก
ผมคงคิดผิดไปอะพ่อ ผมคิดแค่ว่า ถ้าเรามีเงินมีชื่อเสียงมันจะได้เลี้ยงครอบครัวอย่างสุขสบายอะ แต่ผม คงคิดผิดอะ ลืม ใส่ใจความรู้สึกคนในครอบครัว เออนี่พบ เรื่องโรงเรียนเนี่ยเดี๋ยวพ่อไปคุยให้นะ ไม่ต้องห่วง
ขอบคุณครับพ่อ ขอบคุณครับพ่อ
ดาว ลูกสาวคนเก่งของพ่อ หนูอยากทำที่ประกวดใช่ไหม งั้นเดี๋ยวพ่อช่วย ส่วนเรื่องสคริปต์เนี่ยเดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันอีกที
จริงเหรอพ่อ หนูจะรอดูเลย
พี่แป๊ะ
หืม
ยังไงอ่ะ เราก็ต้องมีเวลาให้กับครอบครัวบ้าง สิ่งที่พี่ทำอ่ะมันดีนะ แต่ต้อง balance
มื้อเย็นมื้อเนี้ย มันจะอร่อยได้ ก็ต่อเมื่อทุกคนวางโทรศัพท์ลง แล้วกินข้าวไปคุยกันไป ลองทำแบบนี้ทุกวันสิลูก
ครับพ่อ
วันนี้ เราวางมือถือ เราได้ยินเสียงหัวใจของกันและกันชัดมากขึ้นจริงไหมคะ
โทรศัพท์อะ มันพูดแทนใจเราไม่ได้หรอก จะดังแค่ไหนอะนะ หากไม่มีเวลาให้ครอบครัว มันก็ไม่ต่างอะไรกับคนแปลกหน้านะลูก
ครับพ่อ อ่ะพ่อ ของปอด
ขอบคุณครับพ่อพ่อก็กินเยอะๆนะ
อืมดาว กินผักเยอะๆ